คือวันคเนศเนี่ยจตุรถีเนี่ยคนที่นับถือเนี่ยเป็นทางศาสนาพราหมณ์เนี่ย ก็เป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วว่า ท่านเป็นเทพที่ประทานความสำเร็จ แล้วก็จะมีอยู่9วันด้วยกันวันนี้เป็นวันแรก นะฮะทางอินเดียเนี่ยเมื่อวันสุดท้ายเนี่ยก็จะมีการปั้นพระพิฆเนศจากเรียกว่าเป็นขนมปังนะฮะและเอาไปลอยน้ำพระแม่คงคาหรือส่งพระพิฆเนศเนี่ยกลับสู่ตำหนักท่านเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันแรก ของคเณศจตุรถี ทั่วประเทศหรือว่าประเทศไทยที่ศรัทธาองค์พ่อพระพิฆเนศเนี่ยนะครับก็จะทำการไหว้เช่นเดียวกันฉันเนี่ยก็ไหว้มาหลายปีแต่ปีนี้เป็นการที่เปิดแล้วเพิ่งมาไหว้ตรงเนี้ย อย่างที่ท่านเห็นเนี่ยด้านหลังเนี่ยก็ จัด อย่างเต็มที่ที่ฉันจะสามารถทำได้ และการไหว้สายมูเนี่ยที่สำคัญเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ อื่นเลยมันเริ่มจากจิตของเราก่อน จิตของเราก็คือความศรัทธาความเชื่อและการทำความดี นะฮะพร้อมกับการเปล่งเสียงขออัญเชิญครูบาอาจารย์ ลงในมณฑลพิธีในวันนี้และกล่าวถึงอัญเชิญพระพิฆเนศให้เสด็จลงมาเขาเล่ากันว่า วันนี้ถ้าใครบูชาพระพิฆเนศเนี่ยท่านเห็นท่านจะลงมาให้พร เขาพูดกันมาอย่างนั้นเขาเล่ากันว่าแต่ทีนี้ความเชื่อนะซึ่งมันมีเหตุเกิดมาหลายๆอย่างที่เป็นความมหัศจรรย์ แต่ความศรัทธานั้นสิมันเป็นสิ่งสำคัญ ที่เราจะสักการะหรือว่าสายมูเตลูมูอย่างที่ฉันบอกว่าสายมูเตลูเนี่ยต้องมูในสิ่งที่ถูกต้องและต้องเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านที่ได้ชมไลฟ์สดในวันนี้ก็ถือนับว่าเป็นโชคดี นะที่ ได้มาร่วมทำพิธีผ่านการไลฟ์สดของอาจารย์หมิงได้จัดโต๊ะบูชาตามที่ท่านเห็นนะทุกอย่างนะครับ เพราะฉะนั้น ตามความเชื่ออย่างที่บอกว่าใครที่ไหว้วันนี้พระพิฆเนศเนี่ย ท่านจะลงมาให้พร ทางอินเดียวันที่9เนี่ยวันสุดท้ายเนี่ยท่านจะคือทางอินเดียจะมีพิธีกรรมปั้นพระพิฆเนศและแห่ไปที่แม่น้ำพระคงคาแล้วก็ลอยก็หมายถึงส่งพระพิฆเนศกลับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญในการไหว้คือท่านโปรดปรานขนมโมตกะและนาดู นะหนึ่งอย่างแล้วก็มีอ้อยมีต่างแล้วก็มีน้ำปัญจะ นะปัญจะอมฤตที่เราจะทำการส่งในวันนี้พร้อมกับภารตีไฟนะบูชาพระพิฆเนศนะครับ แล้วก็จะส่งน้ำพระพิฆเนศซึ่งนะครับจะส่งน้ำพระพิฆเนศเนี่ยด้านองค์เล็กนะองค์เล็กด้านเดี๋ยวจะถ่ายให้เห็นตอนไลฟ์นะฮะ นะที่สามารถจะส่งน้ำปัญจอมฤตซึ่งประกอบไปด้วย1น้ำผึ้งนมวัวสดน้ำเปล่าแล้วก็เนยกีแล้วก็น้ำอ้อย ทั้งหมดเนี่ยคือ5อย่างเรียกว่าน้ำ ปัญจอมฤตนะฮะ นั่นเองนี่คือคร่าวๆนะเดี๋ยวฉันจะจุดธูปแล้ว อ่ะทุกท่านครับ อาจารย์จะเริ่มพิธีแล้วข้าพเจ้าอาจารย์หมิงมณฑลสายทัศน์พร้อมทุกท่านที่ได้ชมไลฟ์สดการไหว้ ท่านพ่อพระพิฆเนศในวันคเณศจตุรถีณสถานที่แห่งนี้มณฑลพิธีในวันนี้ขอ บวงสรวงไหว้พระพิฆเนศในวันคเณศจตุรถีนี้ขอถึงดวงจิต แห่งพ่อพระพิฆเนศ ขอเสด็จลงมาในมณฑลพิธีวันนี้ด้วยเถิดเพื่อปฏิประสาทพรให้กับทุกท่าน ได้รับพรอันศักดิ์สิทธิ์ด้วยใจศรัทธาสักการะเป็นเรียกว่าสักการะ พระพิฆเนศบูชาในวันคเณศจตุรถีณบัดนี้สืบต่อไปด้วยเถิด ขอให้ทุกท่านตั้งใจถวายพวงมาลัยเมื่อเราเปิดใบสี โอมศรีคเนสายะนะมะหะ โอมศรีคเนสายะนะมะหะ โอมศรีคเนสายะ ท่านทั้งหลาย ตั้งจิต อันดับต่อไปจะถวายเครื่องสักการะทั้งหลายที่ท่านได้เป็นเจ้าภาพพร้อมทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่องค์พ่อพระพิฆเนศอันดับต่อไปหลังจากนั้นเราจะทำการเรียกว่าส่งน้ำสำราญด้วยน้ำปัญจอมฤตทั้งห้าซึ่งจะประกอบไปด้วยน้ำผึ้งนมสดน้ำอ้อยน้ำเปล่าและเนยกีนะพระพิฆเนศองค์จำลองที่จะส่งน้ำซึ่งเราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วอาจารย์ได้เตรียมไว้แล้วนะครับ เอา ขอย่อกรชุรีด้วยความยินดีเคารพนอบน้อมเคารพพระพิฆเนศวร ที่เสด็จลงมาในมณฑลพิธีในวันนี้แล้วข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายเครื่องตกแต่งบายสีขนมลาดูและโมทกะ และขนมที่ประกอบไปด้วยทำด้วยมะพร้าวและน้ำอมฤตขอองค์พ่อพระพิฆเนศประสิทธิ์ประสาทลงใน ถุงเงินที่ข้าพเจ้าได้ทำเรียกว่าถุงเงินเรียกทรัพย์นี้ ด้วยเถิดนะพระเจ้าค่ะ อีกทั้งน้ำปัญจ อมฤตทั้งห้าโอมศรีคเนสายนมะ โอมศรีคเนสายนมะโอม ศรีคเนสายนมะโอม ตอนนี้อาจารย์ได้ทำพิธีเป็นตัวแทนท่านเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะสักครู่เราจะมาราเครื่องสักการะ ทั้งหลายเหล่านี้ส่วนหนึ่งจะนำไปแจกเป็นทานสำหรับผู้ที่ ต้องการได้จานไปแจกเป็นทานขนมลาดูบุรกะซึ่งทำเองไม่หวานอร่อยส่วนหนึ่งคนที่จะรับกลับบ้านก็เตรียมแพ็คแล้วนะฮะ